โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Jujutsu kaisen Phantom Parade Server Japan นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวยูจิแบบจริงจังนะครับผม อันนี้ก็คือผ่าน เก้าขีดสิบสอง นะ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า เออ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ ถ้ามันเก่งจริงก็แบกไหวนะ แต่เท่าที่ดูนะครับ ผมว่าอาจารย์กัวโจยังไงก็แบบว่าแรงอยู่นะ ยังแรงอยู่นะอาจารย์กัวโจสีฟ้านะครับ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย stat พื้นฐานของอาจารย์กัวโจสีฟ้านะค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ stat ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ ถ้าได้ตัว buff มานะครับ มันก็จะทำให้โกโจเนี่ยแรงขึ้นนะครับ ตัวที่สำคัญเลยก็คือตัวของยากะนะครับ ผมที่เป็นตัวคอย buff นะครับ ให้กับเพื่อนร่วมทีมเนาะ อ่ะโกโจฟ้าก็ยังจำเป็นอยู่นะ เท่าที่ผมเล่นมาในช่วงของวันแรกนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่จำเป็นแล้วเดี๋ยวผมจะบอกทีหลังนะครับ เออเดี๋ยวรอวันถัดๆไปนะครับ อันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ เนี่ย ข้อเสียของเขาอย่างเดียวก็คืออยู่ได้แค่เจ็ด turn ไง มันก็เหมาะกับแค่บางด่านนะครับ อ่ะ buff ไปต่ออีกครั้งหนึ่งก่อน ขอให้เขาตีอาจารย์โกโจเยอะๆ เออ ตีโกโจไป อย่าตีตัวอื่น อย่าตีตัว อื้อหือ เมงูมิ ล่วงไปแล้วครับ ยืนไม่ไหว คือด่านมันก็ค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกันนะ อ่ะ มาครับ ตีไปครับ เก็บหลอดไป ถ้าเป็นอันเก่านะครับ เซิร์ฟเวอร์ global ของผมอะ อาจารย์กดโจผม ulti ทีเดียวร่วงเลยนะ แต่ว่ามีมุราสกิไง อันนี้ไม่มีมุราสกิ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมเอายูตาเพื่อนมาด้วย เจาะบอสไปก่อนครับ ขวานจามไป ข้อเสียมันก็คือแบบ มันมานามันเพิ่มช้านะ คู่ยูตะ เฮ้ย <laughs> เก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ล่วงมาแล้ว หวังยูตะ โอ้โห ยืนไม่ไหวทุกคน มา เดี๋ยวเราอาจารย์กดโจอันติทีเดียว ปัง มันแจก มันแจกไอเนี่ย โอ้โห เหมือนกับแจกลดต้านทานหมู่หรือเปล่า ไปครับ ยิงไปครับ เฮ้ย มันเอามาเล่นคู่กับโกโจได้นะที่จริงอะ เราคิดว่ามันไม่ได้เป็นตัวแบบ damage จ๋าๆก็ได้ <laughs> แต่มันเป็นตัว damage นะที่จริงอะ นี่ครับ ปึ้ง โอ้โห เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ คือเมงูมิเราล่วงไปก่อนนะ การ์ดก็สำคัญเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าการที่เราจะผ่านในส่วนของด่านเนี่ย ให้มันง่ายๆเนี่ย หนึ่งเลยคือตัวละครนะครับ ซึ่งความแตกต่างระหว่าง ไอ ดี นี้กับ ไอ ดี ที่ผมเล่นนะครับ ถึงแม้ว่า ไอ ดี เนี่ยพลังมันจะเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่า ตัวละครนะครับผมไม่มีดาว เออนะครับ การอัพในส่วนของตัวขั้นของตัวละครเนี่ยเห็นปะ ดูดิ ถ้าอัพขั้นแรกเนี่ย เอช พี บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัพขั้นสองเนี่ยบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มันค่อนข้างที่จะแบบ เยอะเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้คือแบบมานาช้ามากครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา เล่นกันใหม่ ขอแค่เมงูมิ ulti ได้ก่อนนะครับ ตอนนี้เมงูมิคือแบบ หลอดมันช้าเกินนะครับ ก็วันแรกก็เอาให้ผ่าน เก้าสิบสอง ให้ได้ ถึงแม้ผมพลังเยอะแต่ว่าผมตีไม่ไหวนะ ไม่รู้ว่า มันการ์ดมันก็ส่งผลนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปดาวตัวละครเนาะ โกโจผมมาตอนแรกกันจะ ulti ทีเดียวร่วงเลยนะ ถ้าแบบว่าเป็น โดยทั่วไปนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตีตัวนี้ก่อนก็ได้ อ่ะ โกโจก็ไม่ต้องบัฟแล้ว ตีไปเลย เก็บตัวเล็กๆไปก่อน น่ารำคาญ ปัง ยูจิก็ ก็พอมีแรงอยู่นะ ยูจิ แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ตีธรรมดาของโกโจเนี่ย มันก็ ก็ยังแรงอยู่ ถือว่าแรงกว่ายูจิ ตีตัวนี้ ตีตัวหลังกันนะ ไปครับ ตีก่อน ขอแค่เมงูมิ ulti ได้ก็โอเคละ อุ้ย ยายายา โอ้โห ร่วง หลอดมันก็ช้าเกิน อ่า ถ้าเมงูมิ ulti อ่ะ มันจะ stun บอสไง แล้วก็มันจะมอบ buff นะครับ เพิ่มความเสียหาย อืม ร่วง อย่าตีเมงูมิ เออ ตีไปเถอะตัวอื่นน่ะ มาครับ มา เมงูมิ ไปครับ buff ไปครับ อาจารย์โกโจ อืม อืม โอเคครับ บอส โอ้โห เกือบ อ่ะ โอเค ได้เล่น ได้เล่น อ่า โกโจก็ buff อีกสัก turn แล้วกัน สอง turn buff สอง turn โอ้โห ยูจิต่อยไม่แตก เออ ตีโนบาระไป โอเค สวยอย่างเงี้ย อย่างงี้คือดี เฮ้ย มีการฮิวให้ด้วยนะ โอ้โห ตัว เฮ้ย อยากได้ขึ้นมาเลย อ่ะ โกโจครับ ตีไหมครับ มา เฮ้ย ตัวมันดีนะ ยูตะ เอาตรงๆ โหยูจิก็ต่อยไปสองแสนครับ ต่อย ulti นะเรามาดูโกโจครับ อันนี้ buff แล้วนะ ulti ไปครับ ปัง เท่าไหร่สองแสนเก้าพอๆกันเลยนะ แต่ยูจินี่อัพน้อยกว่าโกโจนะครับ แต่ว่าเวลเยอะกว่า อัพ skill น้อยกว่าแต่เวลเวลตัวละครเขาเยอะกว่า เพราะว่าผมเอาเวกขึ้นไป เฮ้ย ตัวมันขี้โกงจังเลยตัวของ ยูตะ มายูจิเนี่ย ยูจิจะเน้นตรงที่เขา ulti ไปแล้วนะครับ เวลาเขา ulti ไปแล้วเนี่ย เขาจะต่อยแบบว่าไอ้นี่ไง ต่อยได้สองทีนะครับ ไป อือหือแปดหมื่นนะครับ โอ้โห ยูจิตีดอกก็ใส่ เวอร์เกิน เนี่ย มันต้อง combo อย่างเงี้ยแหละนะครับผม ยูจิกับในส่วนของ ตัว เมงูมิอ่ะ เวอร์เกิน แล้วก็ยูตะเนี่ยเป็นตัวที่แบบ มัน damage จริงปะเนี่ย <laughs> เออ มันเหมือนกับเป็นตัว damage ได้ด้วยนะ แล้วมันก็ แปะ buff ให้กับ ศัตรูได้ด้วยนะ เหมือนกับเป็น buff ไอเนี่ย ลดต้านทานคีหรือเปล่า จำไม่ได้ skill โอ้ ก็เป็นตัวที่ combo กันได้นะสำหรับในส่วนของ เมงูมินะครับผม อ่ะ ก็เป็นตัวเมงูมิใช่ไหม อุ้ยน่า น่าสนใจ น่าเก็บ <laughs> เออ ผมว่าอาจารย์โกโจนะครับ ถ้าถามว่าอาจารย์โกโจที่เป็นชุดนักเรียนเนี่ยสีเหลืองเนี่ย ถามว่ามันเก่งไหม ส่วนตัวผมก็มองว่ามัน ulti ค่อนข้างแรงนะ แต่ว่า ถ้าเราไม่มีเนี่ย ก็ใช้ตัวของยูตะเนาะ <laughs> ยูตะแล้วก็มาเก็บยูจิอย่างเงี้ย เออ ผมมองว่ามันโอเคนะ ทีมก็จะเป็นเมงูมินะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของยูจินะครับ แล้วก็จะเป็นของตัวยากะนะครับ เอส เอส อาร์ ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ามีรุ่นพี่ขี่ไม้กวาดด้วยก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องลุ้นให้เอาให้ให้สุ่มให้ได้นะ ข้อเสียของการที่เราสุ่มยูตะตอนนี้มีเยอะมากๆครับผม หนึ่งเลยคือ เราสามารถใช้ โทจิได้นะครับผมเนาะ นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวกายภาพเหมือนกัน เอามาเล่นคู่กับตัวของเมงูมิได้ แต่ว่าเมงูมิเนี่ยก็เล่นคู่กับตัวสายเวทได้เหมือนกัน ตัวที่เป็นสายเวทนะครับ เพราะว่ามีการตีธรรมดาเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่ม buff ความเสียหายเนาะ มาเล่นได้กับสายเวทกับสายกายภาพอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือตัวในตู้ครับผม ตัวในตู้เนี่ยมันจะ ไม่มีในส่วนของตัวที่มันเป็นตัวที่เรา อยากจะได้นะครับ ก็คือ เรามีหมดแล้วไง เออ เนี่ย เรามีตัวเก่าๆเนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีกันหมดแล้วใช่ไหม ก็ยูจิเขียวอย่างเงี้ย เมงูมิฟ้าอย่างเงี้ย โนบาระเหลือง แล้วก็มากิแดงเนี่ยอินุมากิเหลืองเนี่ย แพนด้าเขียวโทโดแดงใช่ไหม ตัวพวกเนี้ยนานามิเขียวอย่างเงี้ย คือมันมีอยู่แล้วไงแต่ว่าถ้าเรา รอใช่ไหมรอในส่วนของโทจิมาหรือว่า ข้ามให้หมดเลยครับผมไปเก็บในส่วนของตัวโกโจสีเหลืองใช่ไหมเออแต่โทจิมันมามามาทีหลังเนาะ เนี่ยเราจะได้สุ่มตัวของตัวในตู้อะนะครับหรือว่าถ้าเราข้ามไปเลยก็ก็ได้เหมือนกัน โอ้ตัดสินใจยากเลยแต่ว่ามันก็เป็นตัวที่ดีนะสำหรับตัวของ ยูตะนะครับอืม แต่ข้อเสียมันก็คืออย่างนี้แหละมันจะมีแค่ไอตัวเก้าตัวพื้นฐานน่ะ เพราะว่าเวลาเราสุ่มนะถ้าไม่ออกโกโจนะครับผมก็เป็นเกลือนะครับผมถ้าออกตัวอื่นนะเราไม่ได้ใช้นะตัวอื่นตรงๆอ่ะถ้าออกโกโจซ้ำๆอย่างเงี้ยเออมันยังโอเคนะครับได้ได้ใช้โกโจใช่ไหมมันก็คือตัวที่แบกได้แต่มันอยู่ได้แค่เจ็ด turn ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าถ้าได้ตัวอื่นอ่ะได้โนบาระมาก็ดีนะครับแต่ว่าได้ตัวอื่นมาผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเนาะ มันก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะครับยูตะมันก็เก่งนะมันก็ มีการฮิวให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยอ่ะเหมือนกับฮิวทุก turn เลยนะเวลาเข้า turn อ่ะจะฮิว โอ้เป็นตัวที่เก่งเหมือนกันนะ ตัดสินใจยากเลยนะครับแต่ว่าไอตัวยูจิเนี่ยยูจิร่างใหม่เนี่ยผมมองว่ามันเก่ง <laughs> เก่งเวอร์นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่น บทที่ บทที่ว่าอะไรอ่ะบทที่สิบเหรอ มาเดี๋ยวเราลองใช้ บทที่สิบดูแล้วกันนะสำหรับในส่วนของยูจินะครับ ย้ำนะยูจินะไม่ใช่ยูตะนะยูตะยืมเพื่อนมานะครับ เอาจริงๆมันก็โอ้โหมันอยากได้เหมือนกันนะ แต่อย่างที่บอกนะครับผม ถ้าใครเคยเล่นในส่วนของตัวเกม Black Clover นะครับ ก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าการเร่ง patch แล้วมันเป็นยังไงเนาะ เขาเนี่ยเอาตัวของยามิฟ้าเข้ามาใช่ไหมยามิฟ้าที่เป็น ชุดพระนะครับผมเนาะชุดอาจารย์นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว แอตตานะครับแอตตาแดงแล้วก็มิโมซ่าเขียวนะครับมันก็เป็นตัวที่เก่งแต่พอเขาเร่ง patch ใช่ไหมมันก็จะมีตัวมาชนะทางก็คือตัวของ ไอ เนตเนต เนตเนตอะไรอะพระอาทิตย์เที่ยงคืนอะนะครับผมสีเขียว พอมาปุ๊บอ่ะก็จะมีในส่วนของ ตัวอื่นๆเข้ามาอีกนะครับทีนี้มันก็จะ เป็นการที่แบบว่าแก้ทางกันไปกันมาในการที่ลง พี วี พี นะครับซึ่งมันใช้งานได้แป๊บเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เลือกตัวที่มันคุ้มค่ากับระยะยาวดีกว่านะครับถึงแม้ว่าตัวมันจะเก่งแต่ก็มีตัวอื่นที่สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมเนาะ ก็คำนวณดีๆนะครับผมก็อยากได้นะ เห็น skill แล้วก็ก็อยากได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า เพชรในมือเนี่ยไม่รู้ว่าจะ พอที่เราจะจ่ายหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมสุ่มเมงวิไปสี่หมื่นสองพัน อย่างที่รู้ๆกันผม ค่อนข้างที่จะเกลือเลย นะครับ อ่ะเราก็ต้องก็ต้องรอดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะสุ่มหรือว่าอะไรยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยผมผมอยากรอตัวยูจิตัวนี้มากเลย ถ้าเป็นไปได้ผมจะข้ามทุกตู้เลยนะ <laughs> ข้ามทุกตู้เพื่อมาเก็บยูจิตัวเนี้ยแล้วก็สาเหตุที่แบบว่าเฮ้ยเราเพชรจะพอหรือเปล่ามันมีโกโจอีกไงนะครับที่มันจะมาไล่เลี่ยกันเลยอะ เอ้า ด่านมัน คำนวณ damage ผิดเพื่อนๆนึกว่ามันจะตีจบไปแล้ว มันก็ยากขึ้นกว่าเดิมนะด่าน เออคำนวณผิดเลย ไปตีตัวนู้น ยิงไหมครับเซโร่ของอาจารย์โกโจ มาดูว่าจะแบกได้หรือเปล่านะ ถ้าแบกได้ต้องทีเดียวทีเดียวหาย โอเคครับก็ยังถือว่าเป็นตัวที่แบกได้อยู่อาจารย์โกโจ เพราะว่ายังทีเดียวอยู่ อ่ะ ถามว่าเมงูมิเนี่ย ulti ไปเนี่ยมันจะแปะความเสียหายนะแล้วก็ยูจิเนี่ยเอาตรงๆก็คือเรา ulti ซ้ำไปเลยได้นะเพราะว่า ยูจิเขาจะเล่นกับในส่วนของ skill ซะมากกว่านะเวลา ulti เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเน้นแบบตีสองทีมันจะแรงมากกว่านะครับ ulti ผมมองว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ว่าการที่เราใช้ skill สองครั้งเนี่ย นั่นแหละขี้โกง โหน่า turn ที่แล้วน่าจะแบบ ถ้ามันโอ้โหแรงเหมือนกันนะ ปึ่งดูจานโกโจ ตีธรรมดา แรงมากๆครับ อ่าเราแปะ buff ตรงนี้ไปครับแล้วก็อาจารย์ใหญ่ก็ตี ตัวนี้ไปเลยครับ เตะบอสไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะโนบาระเก็บตัวเล็กไป โนบาระไม่ค่อยมีแรง นี่ก็คล้ายๆกับทีมผมเลยนะเปลี่ยนแค่โนบาระเป็นยูจินะครับ นี่ไงตีไปดิแรงเวอร์ อนาคตถ้าได้ยูจิมาผมก็เอาโนบาระออกแหละ แต่คือการ์ดผมมันอาจจะมองเฮ้ยทำไม พี่แม่งตีเบาจังเลยวะ ก็คือการ์ดผม ตรงๆการ์ดมันไม่ค่อยดีนะครับถ้ามันการ์ดดีกว่านี้มันจะดีกว่านี้ไง เพราะว่า เล่นมาวันเดียวแต่ว่าการ์ด อยู่ที่การ์ดแหละนะครับถ้าใครมีการ์ดที่แบบว่าเพิ่ม ulti แบบ เยอะๆนะครับผมมันก็จะดีนะมันเป็น meta แบบเพิ่มเกรด ulti อ่ะเออเพราะว่า มันต้อง ulti หลายๆรอบแล้วเผื่อหลังๆอ่ะในส่วนของด่านหลังๆอ่ะ มุราสกิถ้ามีก็ดีเหมือนกันเอามาเล่นกับอาจารย์โกโจ โอเค ก็ยังผ่านได้นะ แบบว่าถ้าใครแบบพลังประมาณ สามหมื่น อย่างเงี้ยนะครับ ใช้ ไอ ดี ไอ ดี แบบว่า ไอ ดี เดิมของเพื่อนๆอ่ะ ถ้ามันมีอัปด่านใหม่เข้ามาก็สามารถผ่านได้แล้ว ถ้าใครที่แบบว่าจบคอนเทนต์แล้วอ่ะนะครับ ก็ยังใช้ ไอ ดี เดิมได้อยู่นะ ไม่จำเป็นต้องไปสุ่มยูตะก็ได้ แต่ว่าการลงหอคอยนะครับ มันก็อีกเรื่องนึงนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปหอคอยให้อีกคลิปนึงแล้วกันนะ คลิปนี้มันค่อนข้างที่จะยาวเนาะ ขอเข้าไปดูสักเล็กน้อยแล้วกัน เรียกน้ำย่อยให้กับเพื่อนๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวลงหอคอยผมก็จะใช้ทีมนี้แหละนะครับ เป็นตัวของยูจินะครับ ก็ ก็แทนโนบาระไปแล้วกันนะ สำหรับตัวของยูจิเนาะ ตี ตีเป็นว่าเป็นตีเป็นโนบาระไปแล้วกัน <laughs> โอเคนะครับ โนบาระอัพตันอะ อัพ อัพดาวขั้นห้านะครับ อัพเกรดตัน อัพเวลตันเนาะ แต่ว่ายูจิของผมเนี่ย คือมัน awake ขึ้นมานะ มันบวกอีกสิบเลเวลนะครับ แต่ว่ามันก็ damage ผมว่ามันยังไม่สู้อาจารย์กัวโจนะ โอ้ ก็ตีได้ชั้นละหนึ่งร้อยนะ แล้วก็สุ่ม drop ของด้วย หรือว่ามัน drop ของตรงเนี้ยนะครับ drop พวก เจ พี พวกเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาตีกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เอายูจิมารีวิวนะครับ ตัวหนึ่งปีนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาเข้ามาไวหรือเปล่านะ ถ้าอย่างช้าสุดเลยผมว่าน่าจะหกเดือนนะครับ เนาะ ก็ตัดสินใจเอานะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ยากเลย <laughs> ตัวของผมเนี่ยชอบในส่วนของยูตะมากกว่าโทจิ อ่ะ พูดตรงๆเลยนะครับ ชอบในส่วนของ skill ยูตะมากกว่าโทจินะครับ เออ แต่เพชรผมเหลือน้อยไง ผมมีอยู่ ห้าหมื่น นะครับผม แต่ตู้มันอยู่อีกนาน เพื่อนๆ ค่อยๆตัดสินใจ ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบทุ่มในตอนนี้นะครับ ค่อยๆฟาร์มเพชรไปก่อน แล้วค่อยดูว่า เฮ้ย ก่อนที่ตู้ยูตะมันจะหมดเนี่ย มันจะมีตัวไหนเข้ามานะครับ เออ พอถ้าเรา เฮ้ย คิดแล้วมันไม่ค่อยดี มันไม่ค่อยคุ้ม เราก็สุ่มยูตะได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะ มันเอามาเล่นได้อะ เอาตรงๆผมมองว่ามัน มันเล่นคู่กับทีมผมได้อะนะครับ แล้วก็ตัวของอาจารย์ยากะนะครับผมที่เป็นร่าง เอส เอส อาร์ นะครับ มันก็เป็นตัวที่หายากเหมือนกัน เราก็ต้องเก็บเพชรไว้รอเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันตัวที่ดีนะครับ ถ้าใครที่จะข้ามในส่วนของยูตะก็ได้ แล้วก็ไปรอเก็บยากะนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ลงตู้เนาะ แล้วก็มารอเก็บยูจิทีเดียว เออ ข้ามให้หมด ใครบอกอาจารย์กัวโจเหลืองเก่ง ข้ามหมดครับผม <laughs> ไม่สนใจครับ มารอยูจิดีกว่านะครับ เนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ไทม์ไลน์ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะ แล้วแต่อารมณ์ผมอะ <laughs> ก็ไม่ต้องเชื่อผมมากหรอกนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ